เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
พลใสครับรอน้ำมนต์ด้วยครับ
รอที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเก็บของให้ แล้วก็จะพาไปอยู่บ้านพักชั่วคราวด้วย
ไม่เอาน้ำมนต์อยู่ด้วยครับ
เธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะ รอที่นี่แหละ เดี๋ยวจะมารับ
ครับ
ผมไปแล้วนะครับพี่เทวัน ไม่อยากอยู่แล้ว
นายต้องอยู่ เทวดาอะไรนี่มีอคตินี่
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอยู่กับน้ำมนต์ก็ได้ครับ น้ำมนต์เป็นคนไม่ดีครับ ไม่มีใครอยากอยู่กับน้ำมนต์ครับ
เธอจะเศร้าใจไปทำไมเนี่ย น่าจะดีใจนะที่ไปจากคนที่นี่ซะได้อะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับนี่คนที่นี่เป็นคนดีทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วไม่มีใครไม่ดีเลยเหรอ
มีครับ น้ำมนต์ไง น้ำมนต์เป็นคนไม่ดี น้ำมนต์ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ไม่มีใครอยากอยู่กับน้ำมนต์หรอกครับ แม่น้ำมนต์ก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลซะตั้งนาน แม่ไม่กลับมาสักที แม่เกลียดน้ำมนต์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หรอก ที่แม่เขาไปอยู่โรงพยาบาลนานๆเนี่ยเขาไม่สบายไม่ได้เกลียดเราหรอก
โลกของคนคนนี้มีแต่ความสะอาดบริสุทธิ์ คนอื่นนั่นแหละทำให้โลกเขาต้องแปดเปื้อน
แล้วจะช่วยยังไงดีล่ะครับพี่เทวัน ผมทำให้คนหายป่วยไม่ได้ด้วยครับ
ทำให้หายป่วยไม่ได้แต่ส่งกำลังใจไปได้นี่นะ พลังแห่งความรักของแม่และลูกเนี่ย มีอานุภาพมากนะ
ไปอยู่กับพี่คนนี้แล้วกันนะ
ครับ ให้ น้ำมนต์อยู่ต่อได้ไหมครับน้ำมนต์จะเป็นคนดี เป็นคนดีครับ
นะคุณนะให้เขาอยู่ต่อเถอะนะเพราะว่าให้ผมดูแลให้ก็ได้
เป็นคน ดีให้อยู่
ฉันไม่มีเวลาดูแลหรอก ไปกับพี่คนนี้เถอะ
เดี๋ยวจะ
ไว้แม่หายป่วยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปรับ
ครับ บ๊ายบายพี่สำรวม บ๊ายบายพี่แพท อย่าโกรธน้ำมนต์นะ น้ำมนต์รักพี่แพทครับ
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย ตัวมันใหญ่
น้ำมนต์บ๊ายบาย
อันที่จริงเนี่ยนะให้น้ำมงอยู่กับอ้วก็ได้อีกก็กินง่ายอยู่ง่ายแถมยังล้างจานสะอาดอีกด้วยนะ
แหม ทำเป็นพูดไปนี่ถ้าหากว่ามันมาพังร้านลือเหมือนที่ทำลายตำหนักอ้วลือจะทำไง
ให้ไม่อยู่แล้วให้อยู่แล้ว
ไอ้น้ำมนต์นะมันไม่ได้เป็นคนทำหรอกเว้ย
อ่ะถ้าน้ำมนต์มันไม่ได้ทำไอ้ไฟตัวไหนทำ
ลูกผู้ชายที่กวง กับปลาไหลต้มเปรตสองตัวนี้ ก็จะชวนมันมาเข้าพวกงัดข้อ มันบอกไม่ยอมก็เลยขู่ว่าถ้าไม่ยอมก็จะไปเผาตำหนักไอ้เพชรทิ้งซะ
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้
หาโอกาสยากอยู่เหมือนกัน
แล้วใครเป็นคนหลอกให้น้ำมนต์มางัดข้อเนี่ยฮะ
ก็อีตาจอร์ดไงไอ้จอร์ดมันไปหลอกว่าถ้างัดข้อชนะเนี่ยจะได้เงินแล้วก็มาทำบุญให้นี่แม่มันจะได้หายป่วย
พลอย พาพี่ไปหาน้ำมนต์หน่อย
พี่เพชร
พี่สงสารมันพี่จะไปขอโทษมันอ่ะพี่เข้าใจมันผิด
ไปขอโทษเขาเองก็แล้วกันนะฮะ
เร็วดีมาอยู่ตรงไหนพาไปหน่อย
พี่เพชรครับน้ำมนต์กลับมาแล้วน้ำมนต์มาแล้ว
โอ้โห ไม่รู้ครับสตาร์ทไม่ติดเลยครับยังไงผมฝากน้ำมนต์ไว้ก่อนนะครับได้
เ
น้ำมนต์อยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไร
นี่ ฝีมือคุณใช่ไหม
ก็หัวเทียนมันอยากไม่ดีเองอ่ะ
เจ้าพระคุณ ขอให้แม่ของน้ำมนต์หายไวๆด้วยนะเจ้าค่ะ ขอให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ย ขอให้มีความสุขมากๆด้วย โดยเฉพาะคนที่แต่งตัวสวยที่สุดในโลกเลย เจ้าพระคุณเจ้าค่ะ
พี่พลอยใสเหรอ
สำรวม
ตาแหลมจริงๆน้ำมนต์คนดี
นี่น้ำมนต์ เธออยากเจอแม่ใช่ไหม เธอจะได้รับพรนั้นเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย
น้ำมนต์
แม่ แม่ แม่หายแล้ว แม่หายแล้วแม่หายแล้วน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์จุดธูปขอพรเทวดาให้แม่หายไวๆนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าอย่าหมิ่นคนที่ด้อยกว่า
ถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านได้ไหม
เพราะว่าความชั่วหรือความดีอยู่ที่จิตใจไม่ใช่ภูมิปัญญา สาธุ